พระเยซูทรงเป็นใคร เราพร้อมที่จะตอบว่า พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ เมื่อเรายอมรับ พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์เราได้ชีวิตนิรันดร์ สามารถเข้าแผ่นดินของพระเจ้าได้ สวัสดีครับ ผมเป็นมิชชันนารีเกาหลีชื่อBanseokLee กำลังรับใช้ Campus Mission ที่กรุงเทพอยู่ และออกอากาศทีวีข่าวประเสริฐ เพื่อนิสิตนักศึกษาและพวกปัญญาชนไทย ให้ ฟังข่าวประเสริฐ แล้วก็กลับใจใหม่เชื่อพระเยซูแล้วก็ได้ชีวิตนิรันดร์ ต่อไปก็กลายเป็นสาวกที่ดีของพระเยซูด้วยหัวข้อพระวจนะของวันนี้นั้นคือ พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ ข้อจดจำนั้น มาระโกบทที่8ข้อที่29พระองค์จึงตรัสถามเขาว่าฝ่ายพวกท่าน เล่าว่าเราเป็นใคร เปโตรทูลตอบว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ พระวจนะของวันนี้เป็นพระวจนะเรื่องสำคัญทีเดียวต้องฟังดีๆนะครับ สำหรับชาวไทย ในปัจจุบันนี้เรื่องสำคัญนั้นคืออะไรนะครับ ก็แน่นอนนะครับเป็นการเลือกตั้งใช่ไหมครับ ตั้งรัฐบาลใหม่ เลือกสส ที่จะรับใช้ประชาชนและประเทศไทยทำให้ ประเทศรุ่งเจริญ ประชาชนก็กินดีอยู่ดีนะครับ ต้องเลือกนักการเมืองเป็นอย่างดีให้ได้ข้าพเจ้าเองเคยเรียนการเมืองนะครับรัฐศาสตร์มา เพราะฉะนั้นก็สนใจเรื่องการเมือง ก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับ แต่ผมยังทำงาน เหมือนเดิมนะครับคือ ประกาศ ข่าวประเสริฐ โดยผ่าน YouTube TV ข่าวประเสริฐนี้นะครับเรื่องของสัปดาห์นี้มันเรื่องสำคัญมากๆจริงๆนะครับ ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดนะครับเพราะว่า เรื่องเกี่ยวกับชีวิตนิรันดร์ ในยอห์นบทที่17ข้อที่3พระเยซูตรัสดังนี้ และนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์ คือการที่พวกเขารู้จักพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียว และรู้จักพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ทรงใช้มาเห็นไหมครับ การที่รู้จักพระเจ้า และพระเยซูเป็น เรื่องเกี่ยวกับชีวิตนิรันดร์เราไม่ทราบภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่นเป็นอย่างดี ก็ไม่เป็นไรนะครับช่วงนี้ก็ใช้เครื่อง ล่าม แปลแทนเราก็เก่งมากทีเดียวนะครับ ก็เรื่องคณิตศาสตร์หรือเคมีก็ปวดหัวมากใช่ไหมครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เกี่ยวกับชีวิตนิรันดร์ แล้วก็ช่วงนี้นั้น มีอะไรก็สงสัยอยากจะทราบก็เขียน Google ก็ คำตอบออกมาทันทีด้วยนะครับก็ไม่เป็นห่วง แต่เรื่องเกี่ยวกับชีวิตนิรันดร์นั้นต้องมาจากที่นี่คือต้องรู้จักพระเจ้าและรู้จักพระเยซูคริสต์ให้ได้ มิฉะนั้นเราไม่สามารถรับชีวิตนิรันดร์ได้ ซึ่งพระเจ้าทรงเป็นใครนะครับจริงๆแล้วอันนี้ก็ไม่ใช่เกี่ยวกับพระวจนะของวันนี้แต่ผมจะบอกให้สั้นๆนะครับคือพระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างโลก และเราทั้งหลาย พระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของเราและพระเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดโดยประทานพระบุตรองค์เดียว คือพระเยซูคริสต์เพื่อที่จะช่วยชีวิตเราจากความบาปและความตาย พระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียวอาเมนไม่ลืมนะครับ ในพระวจนะของวันนี้พระเยซูทรง ตรัสถามพวกสาวกว่า พระเยซูทรงเป็นใครก่อนหน้านี้พระเยซูทรงถามว่า คนทั้งหลาย พูดกันว่าเราเป็นผู้ใดพวกสาวกตอบว่าบางคนบอกว่าพระเยซูเป็น โยนผู้ให้รับบัพติศมา ก็บางคนบอกว่าพระเยซูเป็นเอลียาและบางคนบอกว่า คนหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะ ของพระเจ้า ซึ่ง ความคิดเช่นนี้มันไม่ถูกต้องนะครับในยุคนี้ หากเราสัมภาษณ์ถามคนใดคนหนึ่งว่า พระเยซูทรงเป็นใคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองไทยก็ผู้ที่ตอบอย่างถูกต้องก็มันหายากเหมือนกันนะครับมันน่าเสียดายมาก เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ชีวิตนิรันดร์คนไทยหลายคนก็ไม่รู้จักพระเจ้าด้วย ก็เลยกราบไหว้รูปเคารพ ที่ไม่มีชีวิตนะ ไม่มีความสามารถที่จะช่วยชีวิตได้คนไทยหลายคนก็ไม่รู้จักพระเยซูด้วย คิดว่าพระเยซูเป็นศาสดาพยากรณ์คนหนึ่งหรือเปล่า ก็ไม่รู้เรื่องนะครับซึ่งอาจจะได้ โอกาสน้อยมากที่จะเรียนพระคัมภีร์หรือฟังข่าวประเสริฐ หรือบางคนนั้นก็มันรู้จักพระเยซูเคยได้ยินเกี่ยวกับข่าวประเสริฐด้วยแล้วก็อยากจะเชื่อพระเยซู แต่ตอนนี้อยากจะไม่เผยให้กับครอบครัว เพราะว่าครอบครัวไม่ชอบ ก็บางคนก็พูดอย่างนั้นนะอย่างไรก็ดีวาง อย่างยิ่งว่าชาวไทยเปิดตาใจ และรู้จักพระเยซูอย่างถูกต้อง แล้วก็ได้ชีวิตนิรันดร์ อาเมน เมื่อพระเยซูตรัสถามว่า ฝ่ายพวกท่านเล่าว่าเราเป็นใคร ตอนนั้นเปโตรตอบว่าดังนี้นะครับ พระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ You are the Christ คำตอบนี้มันสั้นมาก แต่ถูกต้องนะครับ พระเยซูทรงเป็นใครนะครับใช่ครับพระคริสต์ ตอนนี้หลายคนเรียกพระเยซูเป็นพระเยซูคริสต์ก็พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์มีความหมายอย่างนั้นนะครับ ถ้าอย่างนั้น พระคริสต์เป็นหมายถึงว่าอะไรนะครับพระคริสต์เป็น ผู้ที่ถูก พระเจ้าเจิมไว้ ซึ่งในสมัยโบราณผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้นั้นคือ มีอาชีพสามประเภทนะครับคือกษัตริย์ ปุโรหิต ผู้เผยพระวจนะแต่ต่างคนต่างนั้นคือไม่ใช่เป็นพระคริสต์นะครับพระคริสต์เป็นผู้ที่รวมทั้งสามหน้าที่สามอาชีพนะครับรวมกัน ซึ่ง พระเยซูทรงเป็นกษัตริย์ปุโรหิตและในเวลาเดียวกันเป็นผู้เผยพระวจนะด้วย ซึ่งพระเยซูทรงเป็น กษัตริย์แห่งความรอดคือ Savior King นะครับ พระเยซูทรงเป็น พระเมสสโปโตของพระเจ้า ทำให้เปิดทางใหม่ที่คนบาป ก็สามารถที่จะคบหาสมาคมกับพระเจ้าได้ โดยพระองค์เองเป็นเครื่องบูชา ที่ถูก ฆ่าตาย คือเป็น ค่าไถ่ที่จะ ทำให้เปิดทางคนบาปกับพระเจ้าก็กลับคืนดีได้นะครับนี่เป็นหน้าที่ปุโรหิตนะครับ แล้วก็พระเยซูทรงเป็นผู้ที่สั่งสอนพระวจนะของพระเจ้าคือผู้เผยพระวจนะด้วยนะครับโดยรวมแล้วก็เราเรียกพระเยซูทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดก็ว่าได้นะอย่างไรก็ดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปใครก็ตามถามเราว่า พระเยซูทรงเป็นใคร เราพร้อมที่จะตอบว่า พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ถูกต้องนะครับ พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์อาเมน เมื่อเรายอมรับ พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์เราได้ชีวิตนิรันดร์ สามารถเข้าแผ่นดินของพระเจ้าได้ เมื่อ ผมไม่ทราบทางของชีวิตนิรันดร์ผมรู้สึกว่างเปล่านะครับ แม้กินดีอยู่ดีในโลกนี้แก่ลงแล้วก็ตายไป ชีวิตมนุษย์มีความหมายอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากเราทำบาปแล้วต้องตายแล้วก็ ถูกพิพากษาอย่างถาวรที่นรก เราควรทำอย่างไรดี พระเจ้าทรงนำชีวิตของข้าพระองค์ให้พบพระเยซูที่ถูกตรึงไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของข้าพระองค์ ผมจึงยอมรับว่า พระเยซูทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพระองค์ พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ ดังนั้น ผมจึงได้ชีวิตนิรันดร์ แล้วก็มาเมืองไทยเพื่อประกาศข่าวประเสริฐให้แก่ลูกแกะไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนิสิตนักศึกษาและปัญญาชนไทยให้พวกเขาเปิดตาใจและเชื่อพระเยซูเป็นพระคริสต์ขอให้ชาวไทย ที่ชมดูรายการ YouTube นี้ ขอเปิดตาใจแล้วก็ยอมรับพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ ที่ได้ทรงถูกตรึงไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของเราถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายได้ชีวิตนิรันดร์ หลังจากนั้น ผมเชิญให้ท่านทั้งหลาย เรียนพระคัมภีร์ และเข้าร่วมนมัสการ ทุกวันอาทิตย์นะครับ ซึ่ง พระคัมภีร์คือพระวจนะของพระเจ้า เป็นอาหารแห่งจิตวิญญาณ แล้วก็เข้าร่วมนมัสการพระเจ้าซึ่งพระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของเราที่ทรงยินดีรับการนมัสการ จากเราทั้งหลาย